จะมาแจกจุดชมวิว คู่รักกันนะคะ ก็สร้างใกล้ๆตรงนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะ ตืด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 นี่ไง เย้มาแล้ว นี่นะคะ อืม สวยมาก ก็จะสูงหน่อย เป็นมือใหม่นั่นเองนะคะ บ้านก็จะทำไม่กี่หลังเองค่ะ นี่ก็จะมีการ์ดแบบเหมือนคู่รักวาเลนไทน์ประมาณนี้ค่ะ นี่สูงชมวิวสวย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  ตอนค่ำจะสวยกว่านะคะ ตอนเช้าก็มันเห็นหมดอะมันไม่ได้ จุดชมวิวคู่รักค่ะ มาได้นะ พี่ๆน้องๆพี่ปอคะ มาชมจุดชมวิวหนูได้นะคะ ขอ อี พี สี่สิบห้า ก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็น เป็นพี่ปอที่แบบอยู่ใน YouTube นะคะ อยากให้เขามาดูเนาะ <laughs> อยากออกใน อยากออก YouTube คนดัง โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาแจกกันเลยดีกว่าเนาะ ถ้าใครไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไรนะ โอเค แจกเลย มี ไอ ดี เร็วๆครับ เร็วๆเร็วๆเร็วคัดลอก ไอ ดี ไปส่งใน ไปส่งใน YouTube พี่ปอ อะไรเลยค่ะ เสร็จแล้วนะ โอเค ก็ เดี๋ยวเราไปดูอีกบ้านหนึ่งกันเลย ไป เดี๋ยวไปดูร้านหมูหันหมูทอดหมูสับกันเลย ข้างยูมาร์กนี่นะคะ อุ้ย นี่นะคะยูมาร์กเมื่อกี้ถูกรถชนนะ นี่ ร้านก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ก็ยูมาร์กร้านขายของก็ไปซื้อมากินกับอันนี้ได้นะคะ แต่ว่าหนูเอาหมูเอาหมูมาแล้วนะ ทำไมหมูหายไปไหนอะช่างมันเถอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่พักของเรายังโล่งอยู่นะ ทุกคนไปสร้างได้นะคะ ไปสร้างอีกได้นะ หนูอนุญาตเลยค่ะ นี่ก็จะมีเงินแล้ว อยู่สอง สอง เอ้ย ยี่สิบดอลลาร์นะ นี่ไปสร้างต่อได้นะ ยังไม่ถึงสามร้อยชิ้นเลย เดี๋ยวมาแจกกันเลยดีกว่า นี่นะ ไอ ดี นี่นะคะ คัดลอก โอเค โอเคนะ บ๊ายบาย